อ๋อเอาเอาน้ำกี่แพ็คดีอย่างนั้น เขา หรอแล้วจะให้ผมไปตรงไหนอะถ้างั้นอะ อ่าอ่าถ่ายให้ผมหน่อยว่าต้องการอะไรบ้างผมจะได้ขนไปทีเดียวครับ โอเคครับได้ครับได้ครับด่วนด่วนเลยนะด่วนเลยนะตอนนี้เลยนะครับ ครับโอเคครับสวัสดีครับ
ใครใครโทรมาครับ
ฮะ
ใครโทรมา
เอ่อพี่ที่อยู่กู้ภัยเขาบอกว่าตอนเนี้ยมีด่านตรงวัฒนารวมคนอพยพมา
ครับ
ก็ต้องการน้ำการ ข้าวการอาหารน่ะอย่างนี้ดีกว่าอาหารของแห้งของสดได้หมดเลยนะขอให้เราไปช่วยก็เดี๋ยว ผมจะลองเตรียมดูว่าจะเอาอะไรบ้างเดี๋ยวจะให้ จัดการแล้วกันเขาโทรมาก็ถามว่าเขาจะเอาอะไรบ้างแล้วบอกเดี๋ยวจะได้ขนไปทีเดียวใกล้ๆเนาะอ่ะโอเคครับประมาณนี้ครับ